จากโศกนาฏกรรมบนเวที
เป็นเหตุสะเทือนขวัญต่อคนดูกลางโรงละครนะครับ เมื่อนักแสดงสาวได้มีการฆ่าตัวตายในวันเปิดการแสดงละครเวที
สู่คดีฆาตกรรมปริศนา
ผมไม่เชื่อหรอกว่าดาวฆ่าตัวตาย ผมจะหาหลักฐานมาหาตัวฆาตกรให้ได้
หนึ่งผู้เสียชีวิต สิบผู้ต้องสงสัย ใครคือฆาตกรตัวจริง
จะสงสัยอะไรกูสงสัยไปนะ ผมจะมาเอาทุกอย่างกลับคืนไปหลักฐานชิ้นสำคัญด้วยเนี่ย
ดาวไม่ได้อยากตายเลยอะ
ร่วมสืบหาคนร้าย ใครฆ่าปานประกาย
บางทีอะฆาตกรอาจจะกลับมาเก็บร่องรอยอะไรสักอย่างปะ
ในซีรีส์สุดระทึก ฆาตกรรม เดอะมิวสิคัล ทุกคืนวันจันทร์อังคาร เวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาที เริ่มจันทร์ที่ สิบเก้า พฤษภาคมนี้
ดาวถูกฆาตกรรม แล้วผมมั่นใจด้วยว่าคนที่ฆ่าดาวก็อยู่ในห้องที่นี่ตอนนี้
ทางช่อง MONO29